มาถึงยโสธรทั้งทีไม่มาที่นี่ไม่ได้ หนึ่งในแลนด์มาร์คของจังหวัดยโสธรที่เราต้องนึกถึงก็คือ พิพิธภัณฑ์พญาคันคากที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำทวนแห่งนี้นั่นเอง เป็นสถานที่ที่เล่าขานถึงความเชื่อและความอุดมสมบูรณ์ของภาคอีสาน โดยที่พิพิธภัณฑ์พญาคันคากนั้นเป็นตึกของพิพิธภัณฑ์รูปคางคก ความสูงกว่า สิบเก้า เมตร หรือประมาณตึก ห้า ชั้น สำหรับชาวอีสานนั้นคางคกนั้นจัดเป็นสัตว์ที่แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ และยังมีตำนานความเชื่อเกี่ยวกับประเพณีบั้งไฟที่มีมาตั้งแต่ในอดีตแล้ว และกลายเป็นที่มาของแลนด์มาร์คที่นี่นั่นเอง แน่นอนว่าในส่วนชั้นบนสุดบริเวณของปากพญาคันคากนั้น จะเป็นจุดชมวิวที่สามารถมองเห็นเมืองยโสธรแบบกว้าง แบบสุดลูกหูลูกตากันเลย และและบริเวณใกล้ๆ ก็ยังมีพิพิธภัณฑ์พญานาคที่บอกเล่าเรื่องราวความเชื่อของคนท้องถิ่นทางภาคอีสานได้อย่างน่าสนใจเช่นเดียวกัน